ปลาเข็งไหม ปลาไหลปลาไหล สด
เอาใหญ่มาก
ประมาณ4 ตัวโล
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มากันที่ตลาดเวิลด์มาร์เก็ต ตอนเย็นๆครับหาอะไรทานครับเวิลด์มาร์เก็ตเวิลด์มาร์เก็ต ดูนี้5 โมงจะมีอะไรกินไหมวันนี้ เดินไปครับ โอ้ ตลาดวายยังเนี่ย อะไรกินครับ ตลาดเวิลด์มาร์เก็ต ตอนเย็นตอนเย็น ตลาดวายหมดแล้วนะโอ้ขนมเพียบ โอ้ปลานี่ตัวใหญ่อย่างนี้นี่ ปลาแซลมอน นี่เลยปลาหมึก สด โอ้นี่เนื้อปู อันนี้ปูอะไรเนี่ยปูนาป่ะเนี่ย นี่ครับอะไรครับ โอ้นี่มาไกลนี่มาจากกาฬสินธุ์เลยนะเนี่ย
ได้ถามได้ครับผม
อันนี้ แมงกะพรุน นี่ครับ โอ้ปลา อะไรนะปลากระพงทะเล สี สดสด นี่ครับอันนี้ 50นิล นี่ปลานิล
นี่ตัวใหญ่กว่า
60
อันนั้นตัวนั้นบอกว่า
เอานั้นดีกว่านี่ดีกว่า เล็กแน่น 70โอ้อะไรสดเลย ปลาเข็งไหม ปลาไหลปลาไหล สด
แก้วแล้ว
ดู
ถามได้ครับผม
สดเลยดิ้นรัวๆเลยนะ
เอาใหญ่มากนะ ประมาณ4 ตัวโลพี่
เป็ด โอ้ตัวใหญ่นะ ใหญ่ใหญ่อยู่นะนี่นะ ใหญ่ไหม ยังสดอยู่เลย
ประมาณ9 ขีด
ไอ้บิ๊กบิ๊ก
นี่3 โลครึ่งเอง
ยังไง
เท่าไหร่5 ตัว 4 โล 2 252 บาท250 บาท
โอ้เนี่ยปลาช่อน สด โอ้เยอะครับปลาเยอะ แซลมอน แซลมอนแซลมอน เออ โอ้ สดครับ ใหญ่ วางไว้วาง รวม130เอ้านี่เหรอคนจ่ายตังค์อยู่นี่เอง
เอียน
โอ้ปลาไหลสดๆด้วยเนี่ย ก็ไหลดีวะ อันนี้นี่
ไหลแล้ว
สดสดสดเนี่ย
ไหลแล้วอ่ะ
ชอบปลาไหลวะ นี่กุ้งสด เออ สดกุ้งสด โอ้นี่ปูสดเลยนะเนี่ย ตัวสดเลยวะ หอ โอ้ขนาดตอนเย็นแล้วของยังเยอะอยู่ครับผมครับ อาหารสดๆนะผมอาหารทะเลสดๆเลยนะครับที่ตลาดเวิลด์มาเก็ต คนยังเยอะอยู่ครับของก็ยังเหลือเยอะอยู่เหมือนกัน ตอนนี้เย็นๆแล้ว6 โมงแล้วเนี่ย เลือกดูครับ มีเยอะแยะครับผมครับ เดินช็อปตอนเย็นๆนะครับ จัดกุ้งนะครับ จัดกุ้งสัก10 กิโลวันนี้กินข้าวไม่เต็มที่เลยจัดกุ้ง10 กิโล เฮ้ยเมื่อกี้พ่อเห็นไอ้ผลไม้นะเมื่อกี้ ผลไม้สีเหลืองอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูผลไม้กัน วันนี้เราต้องเดินตลาดแบบอิ่มจังตังอยู่ครบนะครับวันนี้เรา อิ่มจังตังอยู่ครบวันนี้ครับนี่ครับคนนี้ครับนี่ครับนี่อิ่มจังตังอยู่ครบคนนี้นะครับ <laughs> มากับ แบงค์แล้วนี่กดให้เต็มที่เลย เดี๋ยวเราไปเดินถนนคนเดินต่อ เอ้ามาเจอของจริงแล้วนี่ โถ
เดี๋ยวสแกนจ่าย
170เอาอะไรมายั่วเราเนี่ยดูดิเจอยัง โถ150ดูก่อนครับดูก่อน 180 หมึกแม่มด โอ้ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินถนนคนเดินนะครับวันนี้วันเสาร์นะครับมี ถนนคนเดินนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรทานบ้างครับผมครับ นี่เลย นี่ครับโอ้ถนนคนเดินครับ เดินวันนี้ โน่นครับเดินไป เดิน ไปนกเลยไปด้านนี้เบิร์นเลย โอ้โหเบิร์น คนเดินครับ นี่ครับ นี่เดินครับผมครับช็อปตลาดยามเย็นครับผมครับ เออ ว่ายำสามไส้ห้าไข่ไปแพ็กเกจ วิธีการซื้อเราต้องเดินดูก่อนครับ คุณภรรยาบอกไว้ว่าต้องเดินให้ดูให้หมดก่อนค่อยมาซื้อ <laughs> โอ้บรรยากาศวันนี้คนเยอะมากครับนี่ครับ เป็นลูกหมูครับชอบมาก สด เปิดเริ่มน้ำหนักหน่อย ยก นี่เลยครับ อ้าวไดโนเสาร์นี่อันนี้โอ้โห อาหารเยอะครับวันนี้อาหารเยอะ ยำแหนม กะเพราอันนี้ผัดกะเพราหมูเลย
ได้เลยนะคะ
กินเยอะแยะมากมาย โอ้ของกินเยอะจริงๆโอ้ยโทษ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  ก็มีข้าวจี่แล้วนะแม่ ได้ไหม
220เองก็อยากกินขาหมูทอดนะ
เย็นเย็น ไป ซักเอาถ้าเหยือกไหมซักเหยือกไหม โอ้นี่ครับ หน่อย โอ้ เอ็นไก่ทอดแม่ เยอะจริงวันนี้ เพราะว่าถ้าซื้อของไปกินเนี่ยเราไม่ต้องกินย่างปลาแล้วเนี่ยเพราะว่า
เอาไปซื้อน้ำให้ลูกแก้วหนึ่งก่อนนะ หรือว่าปีกไก่ทอดดี ข้าวเหนียวปีกไก่ทอด
เอาได้ นี่เห็นไหมเห็นไหน
ปีกนะปีกนะ
เอาปีกไก่ทอดให้ลูกไหม โอ้ นี่ <laughs> นี่ก็อร่อยนะเนี่ย เอาไม่เอาดูเลย โอ้แซ่บเลยวะ <laughs> ไม่เอาไม่เป็นไรอันนะแม่ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ต้มเหรอ ต้มแซ่บเหรอ เอาเลยชุดหนึ่งก็ได้นะเอาชุดหนึ่งก็ได้แม่กินตอนเช้าอ่ะ
เอาเอ็น แล้วก็เดินวนมาอีก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวปะ ไม่ช่าง บางที
ไม่
มันเยอะเกินไป
เป็นขีด
แพง <laughs> เดี๋ยวแพง
เนี่ยพี่เกลก็บอก
ครับผมวันนี้นะครับ เราก็มาเดินตลาดนะครับยามเย็นโอ้ครับเยอะมากนะครับทุกคน โอ้โหครับใหญ่มากต้องมาเดินตอนกลางคืนนะครับ ตรงนี้จะมีตลาดกลางคืนด้วย นะครับ ที่เวิลด์มาเก็ตนะครับโน่นครับไปโน่น เยอะเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวทริปหน้าเจอกันใหม่ครับผมครับ โอเคครับผมสวัสดีครับผมครับ